มีคำถามครูชื่อครูอ้อมนะคะเด็กชื่อครูกนกวรรณยมจันทร์ ปีที่แล้วเราก็สอนคุณครูก็สอนคณิตป .5 นี่ใช่ไหม สวัสดีนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันต่อเนาะวันนี้นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการหาหรมต่อนะคะ เมื่อวานนี้คุณครูนาสอนการหาหรม การหาหรมด้วยวิธีการหาตัวประกอบไปแล้วถูกไหมคะ ซึ่งการหาหรมเนี่ยมันมีหลายวิธีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะว่าวิธีที่คุณครูจะสอนเนี่ยเป็นวิธีอะไรนะคะ หรมเนาะเราคงจะคุ้นๆคำนี้กันแล้วนะคะ ซึ่งเป็นคำย่อนะคะหรมเนี่ยเราจะมี3วิธีด้วยกันนะคะหรมคืออะไรนะคะหรมก็คือจำนวนนับที่มากที่สุดนะคะ ที่หารจำนวนนับเหล่านั้นได้ลงตัวนะคะ เราจะหรมคือหรือเรียกง่ายๆก็คือตัวหารร่วมที่มากที่สุดนะคะ ต้องเป็นจำนวนที่มากที่สุดด้วยนะ ถึงจะเรียกว่าหรมนะคะอ่ะหรมเนี่ยเรามีวิธีการหาได้3รูปแบบด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 การหาตัวหารร่วมนะคะ 2 ก็คือการแยกตัวประกอบ และ 3 ก็คือการหารสั้นนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนักเรียนได้เรียนการหาตัวหารร่วมไปแล้วถูกไหมคะ แล้ววันนี้นะคะครูจะมาสอนวิธีการหาแบบการแยกตัวประกอบนะคะว่า หาแบบการแยกตัวประกอบเนี่ยหายังไงนะคะ ส่วนการหารสั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้มาเรียนที่โรงเรียนพร้อมกันนะคะ ถ้าเรายังมาได้นะวันที่ 14 นะคะ เราจะมาเรียนที่โรงเรียนเนาะการหารสั้นนะคะ ซึ่งสิ่งที่นักเรียนต้องจำเลยก็คือว่าสำหรับหรมเนี่ยมันจะมีข้อยกเว้นว่าถ้ามันไม่มีตัว หารร่วมกันเลยนะคะ เขาจะบอกว่า1เนี่ยเป็นตัวหารร่วมของจำนวนนับทุกจำนวนอยู่แล้ว1เนี่ยมันเป็นของทุกจำนวนอยู่แล้วนะคะ มันเป็นหรม มันเป็นตัวหารร่วมของทุกจำนวนอยู่แล้ว ถ้ามันหา ตัวหารร่วมที่มากกว่า1ไม่ได้นะคะคำตอบของหรมนั้นมันจะตอบ1นะคะ ซึ่ง1เนี่ยเป็นคำตอบที่น้อยที่สุดนะของหรมนะคะ ไม่มี0นะหรมจะไม่มีการตอบ0 1คือจำนวนนับที่น้อยที่สุดนะคะ ที่จะเป็นคำตอบของหรมได้นะ อ่ะวันนี้เรามาดู นะคะครูขอทบทวนการแยกตัวประกอบก่อนนะคะ เพราะบอกแล้วว่าวันนี้เราจะหาหรมโดยการใช้วิธีการแยกตัวประกอบถูกไหมคะ ดังนั้นนักเรียนต้องแยกตัวประกอบให้เป็นก่อน ครั้งที่แล้วสอนไปแล้วเรื่องการแยกตัวประกอบเนาะมาทบทวนกันนะคะ สมมุติคุณครูจะแยกตัวประกอบของ 18เนาะวิธีการสอนไปแล้วที่แล้วก็คือให้หา2จำนวนถูกไหมคะที่มา คูณกันได้18นะคะอย่างเช่นครูบอกว่าครูได้2คูณ9นะคะ18 18แยกออกมาเป็น2คูณ9นะคะหลังจากนั้นเช็คซิ2เป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วถูกไหมคะแต่9ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะถ้า9ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะก็คือเราจะต้องแยกต่อนะคะก็แยก9ออกมาเป็น3คูณ3นะคะพอได้3คูณ3แล้วปุ๊บ3เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะถ้าได้3เป็นจำนวนเฉพาะแล้วก็จบแล้วนะคะสรุปแล้วเราจะได้จำนวนเฉพาะ3ตัวที่มาคูณกันแล้วได้18ดังนั้นการแยกตัวประกอบของ18คือ2คูณ3คูณ3นะคะอันนี้ครูทบทวนให้นะ ต่อไป ลองอีก1ตัว54นะคะ54สมมุติครูแยกได้6คูณ9นะคะ6 9 54 6ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะถูกไหมคะ9ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะถูกไหมดังนั้นเราต้องมาแยกใหม่อีกทั้ง2ตัวเลยแยกทั้ง6แล้วก็แยกทั้ง9ด้วยนะคะ เราก็แยกได้แบบนี้6ก็จะแยกได้2คูณ3ส่วน9ก็จะแยกได้3คูณ3นะคะแล้วเราก็มาเช็คว่าทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะพอทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะเสร็จปุ๊บตอบได้เลยดังนั้น การแยกตัวประกอบของ54ก็คือ2คูณ3คูณ3คูณ3โอเคนะคะอันนี้ครูทบทวนการแยกตัวประกอบให้นะ ถ้าโอเคแล้วเรามาดูการหาหรมโดยใช้การแยกตัวประกอบว่าเราจะทำได้อย่างไรนะคะเราจะใช้วิธีการแยกตัวประกอบได้อย่างไรนะ เอาขั้นตอนก่อนนะ เขาบอกว่าวิธีการทำก็คือ1เลยนักเรียนต้องหาตัวประกอบของจำนวนนับแต่ละจำนวนก่อนสมมุติเขาจะให้หาหรมของจำนวน2จำนวนถูกไหมนักเรียนก็ต้องแยกตัวประกอบของ2จำนวนนั้นก่อนถ้าเขาให้หา3จำนวนนักเรียนก็ต้องแยกของทั้ง3จำนวนนั้นก่อนเป็นขั้นตอนที่1นะคะต่อไปขั้นตอนที่2นะคะให้นักเรียนหาตัวประกอบที่ มีจำนวนเหมือนกันนะคะที่เป็นเลขตัวเดียวกันนะคะ3ก็คือนำตัวประกอบร่วม มาคูณกันนะคะที่มันเหมือนกันอะมาคูณกันผลคูณจะเรียกว่าหรม โอเคนะคะผลคูณบางคนอ่านอย่างนี้อาจจะงงอะมาลองดูวิธีทำกันบ้างว่าเราจะมีวิธีการหายังไงสมมติครูจะหาหรมของ18กับ54นะคะจะหาหรมของ18กับ54ขั้นที่1เลยวิธีการขั้นที่1เราบอกว่าหาตัวประกอบของจำนวนนับแต่ละจำนวน โดยการแยกตัวประกอบถูกไหมเมื่อกี้หามาแล้วนะคะเราก็จะได้ว่า18เนี่ยมันเท่ากับ2คูณ3คูณ3ถูกนะคะเมื่อกี้เราหามาแล้วเนาะต่อไป 54 54เท่ากับ2คูณ3คูณ3คูณ3โอเคนะคะ อ่ะขั้นตอนที่1ผ่านไป หาและเราหาของทั้ง18แล้วก็54แล้วนะคะต่อไปมาดูขั้นที่2บอกว่าหาตัวประกอบที่มีจำนวน ที่เป็นเหมือนกันจำนวนที่เหมือนกันมีจำนวนไหนบ้างที่ทั้ง18และ54มีเหมือนกันคะ เลขไหน
เลขสองกับเลข
เลข 2ถูกต้องเลข2นี่มีเหมือนกันเนาะและเลขไหนอีก
ค่ะ เลขสามค่ะ
เลข 3มีเหมือนกัน
สามค่ะ
มีเหมือนกันอีกก็คือเลข3อีก1คู่ถูกไหมคะส่วน18หมดแล้วแต่54ยังเหลืออีก1ตัวที่ไม่มีคู่เนาะแสดงว่ามันมีเหมือนกัน3ตัวก็คือ2 3แล้วก็3นะคะดังนั้นขั้นที่3บอกว่านำตัวประกอบร่วมมาคูณกัน ได้ผลคูณเป็นหรมอ่ะเอามาคูณกันเลยเราได้ตัวประกอบร่วมคือ2คูณ3คูณ3ดังนั้นเท่ากับ18ถูกไหมคะแสดง6 2คูณ3เป็น6 6 3 18ดังนั้นได้คำตอบแล้วดังนั้นหรมของ18และ54คือ18ค่ะ โอเคนะ อ่ะถ้าใครยังงงไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูตัวอย่างอีกหนึ่งอันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าเนาะถ้าใครงงเรามาทำแบบฝึกหัดนะคะนักเรียนจะเข้าใจมากขึ้นเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตสลับ หน้าจอนะคะ เตรียมกระดาษขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวเราจะได้คิดไปพร้อมๆกันนักเรียนจะได้ฝึกคิดไปเลยนะคะ โอเค มาดูแบบฝึกหัดของเรานะคะสมมติข้อที่1เขาบอกว่าหาหรมของ12และ20นะคะขั้นที่1นักเรียนต้องแยกตัวประกอบของ12กับ20ก่อนถูกไหมคะมาเลยแยกซิหนูแยกซิ12แยกตัวประกอบได้เท่าไหร่ ลองคิดเลยค่ะ
นั่งล่าง
ได้ไหม 12 ได้เท่าไหร่เอ่ย
แล้วก็ต้องมาตรงนี้ด้วย 2 คูณ 2 คูณ 3
2 คูณ3 คูณ 2 ค่ะ
เก่งมากค่ะได้ 2คูณ2คูณ3โอเคนะคะต่อไป20บ้าง20ตัวประกอบคือเท่าไหร่คะ
2คูณ2คูณ5ค่ะ
ถูกต้อง2คูณ2คูณ5 ตอนนี้ได้แล้วเราได้ตัวประกอบของทั้งสองตัวแล้วถูกไหมคะ ต่อไปขั้นที่สองขั้นที่สองให้นักเรียนจับคู่จำนวนที่เหมือนกันมีจำนวนไหนเหมือนกันคะ
สองคูณ
สองกับ
มีสองถูกไหมสองคู่ที่
สอง
สองกับสองตัว
หนึ่ง ได้แล้วคู่ที่หนึ่งมีอีกไหม มีสอง
หนึ่ง
กับสองอีกคู่หนึ่งค่ะ
อีกเนาะมีสองอีกหนึ่งคู่อีกหนึ่งคู่นะคะมีอีกไหมคะ หมดแล้วหมดแล้วเนาะต่อไปสรุปดังนั้นเรามีแค่สองหนึ่งคู่คูณกับสองอีกหนึ่งตัวดังสองคูณสองเท่ากับสี่
สี่
นะคะดังนั้นหรมของ12และ20คือ4ค่ะ คำตอบคือ 4 นะ
ครูครับครูครับ ครูครับ
โอเคนะคะ
ครูที่
มีใครงงไหมมีใครจะถามคุณครูไหม
ครูแม็กผิดด้าน
อ่ะไม่มีไปข้อต่อไปเลยนะ
ครูแม็กเคยน้อย
อ่ะข้อต่อไป ข้อที่สอง
อย่ามือผม
อ่ะ
ครูแม็กเคยน้อยผิด
ข้อที่สองนะคะหาหรมของ27และ45ขั้นที่หนึ่งหาของ 27ก่อนแยกตัวประกอบของ27ก่อน
หน้า
ว่าได้เท่าไหร่อ่ะหนูลองแยกเลย ถ้าหนูฝึกแยกตัวประกอบบ่อยๆนะหนูจะ
3คูณ 2 คูณ3
ตอบได้เลยแม่นยำได้เท่าไหร่คะ27
7ได้3คูณ3คูณ3 ค่ะ
3คูณ 2
ถูกต้องนะคะ3คูณ3คูณ3ต่อไป45นะคะ
2
3คูณ3คูณ5ค่ะ
ถูกต้องค่ะ3คูณ3คูณ5โอเคนะได้และได้ตัวประกอบ2ตัวแล้วต่อไปขั้นที่2จับคู่จำนวนที่มีเหมือนกันนะคะคู่ที่1คือ3นี่มีเหมือนกันเนาะคู่ที่2คือ3 มีเหมือนกันนะคะมีเหมือนกันอีกไหม
สาม ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วอ่ะดังนั้นสรุปเลยเราได้3 1ตัวคูณกับ3อีก1ตัวนะคะคำตอบคือ9 นั่นเองนะคะดังนั้นหรมของ27และ45คือ9นะคะ
9
โอเคนะ โอเค ไปข้อที่3ไปข้อที่3นะคะ หาหรมของ4กับ15ของ4กับ15นะลอง4ก่อน4หรม
สองคูณสอง
แยกตัวประกอบ4ได้ว่าอะไรคะ
2 คูณ 2
สองคูณสอง
2คูณ2ง่ายมากต่อไป15ล่ะ
3คูณ5
15ได้เท่าไหร่
3คูณ 5
สามคูณห้า
3คูณ5ต่อไปขั้นที่2จับคู่
ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
มีไหม ไม่มีอ่ะไม่มีเลขที่เหมือนกัน
ไม่มี
ไม่มีไม่มีเลย
เลยอ่ะ แล้วทำยังไงล่ะคะแล้วหรมมันคือเท่าไหร่อะคะอย่างเงี้ย
หนึ่ง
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 หนึ่งครับ
เก่งมากแสดงว่านักเรียนจำได้เนาะถ้ามันไม่มีตัวไหนเหมือนกันเลยนะคะหรมแน่นอนคือ1นะคะเราก็ตอบได้เลยว่าหรมคือ1โอเคไหมง่ายไหมคะ
หนึ่ง
ง่ายเนาะไม่ยากไม่ยากอ่ะต่อไปเรามา ยากขึ้นนิดนึงเราเอาเป็น3จำนวนบ้างเมื่อกี้เราหา2จำนวนถูกไหมคะอ่ะหาหรมของ3จำนวนบ้างเขาบอกว่าข้อที่4นะคะหาหรมของ6 9และ15ค่ะอ่ะมาทีละตัวนะหาของ6ก่อน6แยกตัวประกอบได้เท่าไหร่คะ
หก 6คูณ2 2คูณสาม
ส
2 ค
องคูณสูาม
ณ 3
คูณสาม
9ได้เท่าไหร่คะ9
สามคูณสาม
สาม
เก่งมาก 3คูณ3นะคะ15ได้เท่าไหร่คะ15
สามค่ะ สามคูณห้า
สามคูณห้า
3คูณ 5
3 คูณ3คูณ5เนาะถูกต้องนะคะ3คูณ5นะ ดูสิตอนนี้มันมีอยู่3จำนวนดังนั้นเราจะใช้การจับคู่แต่ว่าในที่นี้เราต้องดูเลขที่มีเหมือนกันทั้ง3ตัวนะ6ต้องมีเลขนั้นด้วย9ต้องมีเลขนั้นด้วยและ15ต้องมีเลขนั้นด้วยนะคะ จำนวนไหนเอ่ยที่ มีทั้ง3ตัวเลย คือ
เลขสาม
3 ถูกไหมมี3นะคะ3จะมีทั้งหมดเลยทั้ง3ตัวเลยดังนั้นเราจับคู่ได้ก็คือเลข3นี่วงไว้แบบนี้เลย มีตัวไหนอีกไหมที่มีทั้ง3จำนวนเลยมีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วเนาะถ้าไม่มีแล้วเราก็ตอบได้ง่ายๆเลย ดังนั้นหรมของ6 9และ15คือ3
สาม
สามค่ะ
เก่งมากเลยหลายคนตอบได้โอเคนะคะ มาข้อนี้บ้าง ข้อที่5หาหรมของ22 88และ121คุณครูจะให้เวลาหนูลองคิดเองก่อน แต่ยังไม่เฉลยนะให้เวลาได้ลองคิดเองก่อน22 88และ121ให้เวลาลองคิดตัวเองก่อนว่าได้หรมเท่าไหร่
มาแล้วครับ
11 คูณ 2
ขอคำตอบเป็นหรมเลยนะคะ ข้อนี้ให้ลองคิดเอง ต้องมีเหมือนกันทั้ง3ตัวนะ 22 ต้องมีด้วย 88 มีด้วย แล้วก็ 121 นะคะ ต้องเหมือนกันทั้ง3ตัวเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
ได้เท่าไหร่คะ
ได้11
มีคนตอบมาว่าหรมคือ 10 คนอื่นได้เหมือนเพื่อนไหม เมื่อกี้เหมือนสาลิสาตอบคุณครูมา วันนี้ณัฐพัฒน์ไม่เปิดกล้องให้คุณครูเห็นหน้าเลย มาพอครูทักแล้วเปิดเลย
ไม่อยาก
โอเค คนอื่นได้เท่าไหร่คะ ได้11เหมือนเพื่อนไหม
ได้11ค่ะ
ได้11เหมือนกันใช่ไหม
ได้ ได้
11เหมือนกันเนาะมาดูซิว่าได้11จริงไหม
ได้ครับ
22 แยกตัวประกอบได้เท่าไหร่คะ
11คูณ 2
11 คูณ2
11คูณ2เนาะ หรือ2คูณ11 88 ได้เท่าไหร่คะ
8คูณ 11
11คูณ 8
88 คือ2คูณ2คูณ2คูณ11 ถูกไหมคะ นี่คือ 88 เนาะ ต่อไป 121 คือ 11 คูณด้วย 11ดูว่าตัวไหนที่มีเหมือนกันทั้ง3ตัวเลยก็คือเลข
11 คูณ
11 นั่นเอง
11
นี่ต้องมีเหมือนกัน3จำนวนนะ เราถึงจะเอามันมาเป็นหรมได้นะคะ สรุปเลย ดังนั้นมีแค่ 11 ตัวเดียวถูกไหมคะ
คุณดูเก่า
ดังนั้นหรมของ 22 88 และ 121 คือ 11
11
โอเคไหม ได้นะคะ เก่งมากเลย ต่อไปข้อที่ 6
น้องก็จะเป็นน้องน้องพวกนั้น
ข้อที่ 6 ให้หาหรมของ 7 26 และ 99 ค่ะ ลองคิดเองครูให้เวลา 1 นาที 7 26 และ 99 ได้ไหม ได้คำตอบหรือยังเอ่ย
ได้แล้วค่ะ
ได้เท่าไหร่คะ เท่าไหร่
7
หนึ่ง
7ได้ 7ค่ะ
หนึ่ง
ส่วน26 13คูณ 2 แล้วก็ 99 11 คูณ
ต้องมีเหมือนกันทั้ง3 ตัวนะ เลขที่7 26และ99มีเหมือนกัน
คำตอบเท่ากับหนึ่ง
1
มีคนตอบบอกเท่าคำตอบเท่ากับ1 1แสดงว่ามันไม่มีจำนวนไหนเหมือนกันเลยเหรอ
หนึ่ง
ใช่
ใช่เหรอเดี๋ยวรอซิว่าคนอื่นเขาจะตอบเหมือนเราหรือเปล่าเขาจะตอบ1เหมือนเราหรือเปล่า
หนึ่ง
หนึ่งครับ
1 เหมือนกันใช่ไหมได้
หนึ่ง
ได้
1
หนึ่งครับ
หนึ่ง
อ๋อได้1กันเยอะเลย
หนึ่งครับ
ไหนดูสิอุ้ยตอนนี้มีสมาชิกเยอะมากเลย94คนอ่ะคนอื่นคิดอยู่พร้อมกันใช่ไหมได้1เหมือนเพื่อนไหมตอนนี้มีคนตอบ1มาหลายคนแล้วนะคะได้1เหมือนเพื่อนใช่ไหม
ได้หนึ่งครับ
ไม่รู้
ใช่ค่ะ
มีใครได้แตกต่างจากเพื่อนบ้างไหมคะมีใครไม่ได้1บ้างไหม ไม่มีเนาะอ่ะมาดูซิว่าได้1จริงไหมนะคะอ่ะมา7 7 7แยกตัวประกอบได้เท่าไหร่คะ
เจ็ดคูณหนึ่ง
7ก็คือได้ 7เลยเนาะเพราะว่า7เป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วถูกไหมคะเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วก็คือตัวประกอบของมันก็คือ7เลยเนาะต่อไป26
ใช่
26ได้เท่าไหร่คะ
13คูณสอง
13คูณ 2
13 คูณ2ถูกต้องนะคะต่อไป99
3 คูณ2
99ได้เท่าไหร่คะ
เก้าคูณ 11
11
9 3 คูณ 3 คูณ 11
9 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะต้องได้ว่าอะไร
เฮ้ย
3
สาม
3 คูณ
คูณ 3
สาม
3คูณ2
3คูณ 11
สามคูณ11
ถูกไหมอ่ะดูสิโอ้โหไม่มีจำนวนเหมือนกันเลยนะคะตัวแรกมี7อันเดียวจำนวนที่2มี2กับ13จำนวนที่3มี3 3แล้วก็11ไม่มีจำนวนไหนเหมือนกันเลยดังนั้นง่ายมากข้อนี้หรมคือ1
หนึ่ง
โอเคนะคะ โอเคนะมีใครสงสัยไหมว่าเราจะหาหรมโดยการแยกตัวประกอบทำอย่างไร มีไหมคะ ไม่มีนะ
ไม่ค่ะ
ถ้าไม่มีนะคะวันนี้นะแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดจะอยู่ในหน้าที่3กับ4นะจะเป็นตัวนี้นะเดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูนะคะในเล่มที่คุณครูเขาแจกไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในเล่มที่แจกไปแบบฝึกหัดจะเป็นตัวนี้ หาก่อน โอเคมา
โอ้โห
คุณครูขอเฉลยนะเฉลยอันนี้การบ้านครั้งที่แล้วนะคะ ใครทำแล้วนะหนูเอาขึ้นมาตรวจได้เลยนะอ่ะอันนี้ก็คือให้แยกตัวประกอบถูกไหมคะแยกตัวประกอบเราสอนไป2วิธีก็คือวิธีการคูณกับวิธีการหารนะอันนี้คุณครูขอเฉลยแบบฝึกหัดก่อนนะเฉลยการบ้านครั้งที่แล้วนะคะ อ่ะข้อที่1ให้แยก18นะคะ18เราบอกแล้ว18 2จำนวนคูณกันได้18ก็คือ2คูณ9ถูกไหมคะ หลังจากนั้น 2เป็นจำนวนเฉพาะแล้วแต่9ยังไม่ได้เป็น9ต้องแยกต่อได้3คูณ3นะคะดังนั้นตอบแยกตัวประกอบ18แยกตัวประกอบได้คือ2คูณ3คูณ3อันนี้คือวิธีการคูณนะ ต่อไปวิธีการหารนะคะเราก็ตั้งเลย18แล้วก็หารนะคะหาจำนวนเฉพาะมาหาร18นะคะถ้าเป็นจำนวนคู่เนี่ยแน่นอน2หารได้หมดนะคะนักเรียนให้นึกถึง2ไว้ก่อนถ้าเป็นจำนวนคู่ถ้าเป็นจำนวนคี่นักเรียนนึกถึง3เอาไว้ก่อนนะคะ เรา2ดู2อะไรเอ่ยได้18ก็2 9 18นะคะ9ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะดังนั้นเราหารต่อนะคะหารเอา3นะคะถ้าเป็นจำนวนคี่ให้นึกถึง3ไว้ก่อนนะ3 3 9นะคะสรุป3เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะดังนั้นตอบเลย18แยกตัวประกอบได้คือ2คูณ3คูณ3อันนี้นะคะใครถูกนะตรวจถูกไปเลยนะคะต้องได้คำตอบเหมือนกันนะ2วิธีต้องได้คำตอบเหมือนกันนะคะ ต่อไปข้อที่2ข้อที่2คือ20ให้แยกตัวประกอบของ20นักเรียนก็หามาเลยอะไรเอ่ย2จำนวนคูณกันได้20บ้าง อาจจะเป็น4กับ5ก็ได้หรือว่า2กับ10ก็ได้นะคะสมมุติครูเอา2กับ10แล้วกัน2กับ10นะคะ2เป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วดึงลงมาเลยแต่10ยังไม่ใช่นะคะ10ยังไม่ใช่หนูก็แยกเป็น2คูณ5นะคะดังนั้น20ก็20จะเท่ากับ2คูณ2คูณ5อันนี้วิธีการคูณนะคะ
อุ้ย
ต่อไป วิธีการหาร20บอกแล้วถ้าเป็นจำนวนคู่นึกถึง2ไว้ก่อนเอา2มาหารนะคะ2 10เป็น20นะคะหารต่อ10 ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะหารต่อ2หารต่อ2
มันเป็นอะไรนะ
5 10นี่5เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะดังนั้นคำตอบก็คือ20จะเท่ากับ2คูณ2คูณ5โอเคนะคะอันนี้ข้อ2นะต่อไปข้อสุดท้าย
เรื่องมา
ของเราคือ42อะไรเอ่ยคูณกัน2ตัวได้42อ่ะสมมุติครูเอา
แบ
2 คูณด้วย 21นะคะ2เป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วใส่ได้เลยแต่21ยังไม่ใช่เอามาแยก
แบ แบ การบ้านไม่ทำมัวแต่เล่นมัวแต่อะไรไม่รู้
21คือ3คูณ7ถูกไหม3 7 21 3คูณ7นะคะตอนนี้เป็นจำนวนเฉพาะแล้วดังนั้น42จะเท่ากับ2คูณ3คูณ7แบบนี้นะคะ
ยังไม่ทำ มันก็เปิดเป็นเนี่ย
มาดูวิธีการหารบ้าง 42ตั้งหารเลย ถ้าเป็นจำนวนคู่หนูเอา2ขึ้นก่อนเลย นึกอะไรไม่ออก นึก2ไว้ก่อนนะคะ 2ได้21หลังจากนั้นหารต่อเอาแม่3แล้วกัน3 7 21นะคะ7เป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วเนาะดังนั้นได้เลยค่ะ42เท่ากับ2คูณ3คูณ7โอเคนะ อันนี้ครูเฉลยการบ้านให้นะคะ นักเรียนถูกคนไหนถูกหมดบ้าง หนูตรวจถูกไปได้เลยนะคะ ตรวจถูกไปได้เลย หนูต้องรู้วิธีการแยกตัวประกอบก่อน หนูถึงจะไปหาหรมกับครนได้ เดี๋ยวเราจะเรียนต่อครนอาทิตย์หน้า โอเคนะคะ นั้นวันนี้คุณครูจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันอาทิตย์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ